นี่คือโฉมหน้าพี่พ้องน้องเพื่อนของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.สิบเอ็ด นายพลทหารบวกหนึ่งบิ๊กตำรวจผู้ร่วมขบวนการยึดอำนาจถูกเลือกให้ร่วมวงคณะรัฐมนตรี เพื่อนร่วมเรียนเตรียมทหารรุ่นสิบสองของพลเอกประยุทธ์แต่งตัวเป็นรัฐมนตรีสี่คน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคือบทบาทใหม่ของพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและรองหัวหน้าคสช.รับภารกิจแก้โจทย์โลกล้อมไทยเปิดพื้นที่หายใจให้รัฐบาลคสช.มาดสุขุมเรียบขรึมแต่เปี่ยมด้วยความเฉียบขาดอย่างทหารรบพิเศษเป็นผู้บังคับบัญชาคนแรกของหน่วยล่าสังหารปฏิบัติการเฉพาะกิจ เก้าสิบ ต่อต้านการก่อการร้ายสากลเขาไม่ได้ถนัดรบอย่างเดียวแต่ยังเจรจาเป็นเคยผ่านงานผู้ช่วยทูตทหารไทยในลอนดอน ชื่อพลเอกธนศักดิ์ตกเป็นข่าวคึกโครมในคลิปถังเช่าเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลังถูกชายเสียงคล้ายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนั้นพาดพิง พร้อมระบุว่าจะมีการนำกฎหมายนิรโทษกรรมเข้าสู่ที่ประชุมสภากลาโหมปูทางกลับบ้านให้อดีตนายกรัฐมนตรี จนพลเอกธนศักดิ์ต้องออกมายืนยันกองทัพทำตามหน้าที่และกฎหมาย สุดท้ายร่างกฎหมายนิรโทษกรรมที่ถูกส่งเข้าสภากลายเป็นชนวนให้กปปส.ออกมาชุมนุมกองทัพถูกกดดันให้ออกมายืนเคียงข้างประชาชน พลเอกธนศักดิ์จึงเปิดกองบัญชาการกองทัพไทยเชิญผบ.เหล่าทัพร่วมรับฟังแนวทางปฏิรูปฉบับกปปส.แต่ยังไม่มีสัญญาณปฏิวัติในเวลานั้น ส่วนภาพจำหลังเป็นรองหัวหน้าคสช.คือตัวกลางเชื่อมต่อให้พลเอกอาวุโสมินอ่องลายผู้บัญชาการทหารสูงสุดพม่าเข้าพบบุคคลสำคัญของไทยก่อนเดินสายไปประเทศเพื่อนบ้านทั้งพม่าอินโดนีเซียล่าสุดเยือนกัมพูชาวันนี้ซ้อมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อนเตรียมทหารรุ่นสิบสองอีกคนที่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคือพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณที่ปรึกษาคสช.เกิดและโตที่กรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ก่อนขยับเป็นผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ถือเป็นนายทหารสายวงเทวันขนานแท้ ราบสิบเอ็ดถูกใช้เป็นวอรูมต้านคนเสื้อแดงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ชื่อพลเอกดาวพงศ์ถูกบันทึกในฐานะมือเขียนผังกระชับพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยเลขานุการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นแผลใหญ่ของกองทัพและพรรคประชาธิปัตย์ ทำให้พลเอกดาวพงศ์เปรยกับพลเอกประยุทธ์ถึงวิกฤตที่ต้องเผชิญร่วมกัน แม้ไม่เคยคิดเล่นการเมืองเพราะเชื่อว่าทหารอาชีพไม่กี่คนที่เล่นการเมืองได้แต่สุดท้ายมิอาจปฏิเสธคำขอของเพื่อน พลเอกประยุทธ์ยังดึงพี่น้องบูรพาพยัคฆ์ช่วยคุมงานด้านความมั่นคงทั้งพี่ใหญ่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพี่รองพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย น้องเล็กพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรองผู้บัญชาการทหารบกจ่อขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกคนที่สามสิบแปดควบรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม จากเคยพบปะแลกเปลี่ยนความเห็นเรื่องบ้านเมืองที่บ้านพักของสามทหารเสือราชินีภายในกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์วาระทั้งหมดจะย้ายมาถกเถียงกันบนโต๊ะครม.สัดส่วนนายพลสิบสามคนรวมหัวหน้ารัฐบาลถือเป็นจำนวนมากหากเทียบกับรัฐบาลหลังรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกรัฐมนตรีดึงนายพลเพื่อนซี้ร่วมเป็นรัฐมนตรีเพียงสองคน
นะครับบางคนบอกว่าอ้าวเดี๋ยวต้องเอารุ่นพี่รุ่นน้องถ้าผมไม่ไม่มีรุ่นพี่ไม่มีรุ่นน้องไม่มีเพื่อนที่ไว้ใจเข้ามาทำงานมันก็ไม่ได้อีกนะผมก็พยายามที่จะเกลี่ยสัดส่วนต่างนี้ให้ดี อย่าระแวงกันจนเกินไปนักนะครับแล้วก็เขียนกันไปจนจนหาคนดีไม่ได้เลยในวันนี้ผมไม่เข้าใจ
ในคราวนายพลหนึ่งร้อยห้าคนตบเท้าเข้าไปเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติพลเอกประยุทธ์ชี้แจงว่าเป็นเพราะสถานการณ์ไม่ปกติจึงต้องมีทหารมากหน่อย ครั้งนี้เขาใช้วิธีคิดเดิมเลือกนายพลที่ไว้ใจร่วมวงครม.เขาจึงต้องบริหารความคาดหวังของผู้คนที่เชื่อว่าทุกปัญหาต้องเรียบร้อยรวดเร็วไร้การทุจริตภายใต้รัฐบาลคสช. Hataikarn Treesuwan อมรินทร์ทีวีรายงาน